เนี่ย ยี่สิบสองครึ่ง ห้านาทีมันออกมา มันจงใจมาบ้านเราอะ
อ๋อมอเตอร์ไซค์
จอดหน้าบ้านเลย
จอดหน้าบ้านเลย
ใช่ค่ะจอดตรงนี้เลย
จอดแล้วเออดูที่แล้วเป็นคือผลักประตูเข้ามาเองหรือว่าเดินเข้ามาเอง
อ่าจอดเสร็จปุ๊บอะค่ะเขาก็จะหันไปมองด้านนี้แล้วก็เขาก็เดินเข้าบ้านเดินไปเหมือนบ้านตัวเองเหมือนรู้จักคนในบ้านนะคะ
อืม อืม
อ๋อเดินเข้ามาอ่ะเดินเข้ามา
เดิน เดินเข้ามาทางเนี้ยค่ะ
ประตูนี้เราเปิดอยู่ไหม
ประตูนี้วันนั้นเราปิดไว้ค่ะ
อ๋อปิดปิดไว้ปิดไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ปิดไว้แบบนี้
อ๋อปิดอย่างนี้เลยสองชั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือว่าอันนี้มันปิดอันนี้มันปิดอยู่แล้วแล้วก็ แฟนจะแง้มไว้อย่างนี้ แค่นี้เพราะว่าเขามาปุ๊บแล้วรถจอดอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็คือเขาก็
มาเปิดเปิดปึ๊บ
เปิด แค่นี้นิดนึงแล้วเขาก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็แบบหลบๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็ค่อยๆเลื่อน เนี่ยพอมันเลื่อนแค่นี้มันไม่มีเสียงไงพี่
อืม
ใช่แล้วก็เขาก็จะเข้าไปแค่นี้ เพราะว่าหนูจะนอนอยู่ตรงนี้ หนูจะนอนอยู่ตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ iPad มันวางไว้ตรงนี้
อืม
ใช่ เขาก็เลยหยิบเหมือนมันมีทางออกอะค่ะเขาก็เลยเดินไปเงียบ
ขอ iPad กับโทรศัพท์เราไว้ตรงนี้เลย
ๆใช่ค่ะ อ่าผู้หญิงมาเดินดูตามรั้วบ้านดูแบบว่าส่องส่องเข้ามาดูตามรั้วบ้านทุกบ้านทุกหลังเลยเขาดูดูกล้องอะค่ะดู
อืม อืม
ว่าผู้หญิงคนนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้ทุกหลังเลย
อืม
ใช่เพราะว่าในซอยหนูไม่ค่อยมีใครอยู่ส่วนมากทำงานห้างทำงานบริษัททำงานอะไรกันหมด เย็นๆจะกลับเข้าซอยกันหมด
อืม
หลังจากที่ผู้หญิงมาดูประมาณกี่วันถึงของ
สามวันค่ะ
สามวัน
ใช่
เข้าออกทุกวันไหมผู้หญิงคนนี้
อ่าไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าพี่ข้างบ้านเขาเขาแจ้งว่าเมื่อสามวันที่แล้วมีมีมีคนมา
ผมคาดว่าน่าจะเป็นผัวเมียกัน
หนูว่าอาจจะใช่ค่ะเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยมีอะไรเดินแบบนี้
แจ้งความแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
สภ.
บางบัวทองค่ะ
บางบัวทอง
ใช่
อยู่กับลูกสองคนเหรอ
วันนั้นจังหวะว่าหนูอยู่ อยู่กับ อยู่กับแฟนพี่เดี๋ยวนะหนูหาใบแจ้งความก่อน
Jingle bell.
อันนี้แจ้งโรงพักที่ไหนครับ
อ่าบางบัวทองค่ะ
ดีมันไม่มาทำร้ายเรานะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราตื่นมาแล้วเราเจอเขาเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้วย
อืม
อ๋อตอนนั้นเรานอนด้วยเหรอ
ใช่ค่ะหลับ
นอนตรงเนี้ยเหรอ
หลับอยู่ค่ะใช่ค่ะ
หลับเหรอ ช่วงกี่โมงที่มันเข้ามา
อ่าประมาณถ้าถึงตรงเนี้ยกล้องกล้องแต่ละตัวมันจะไม่เท่ากันนะคะก็ถ้าสองบ้านเนี้ยประมาณแปดโมงสี่สิบแปด นาทีแล้วก็ใช้เวลาไม่ถึงสองนาที
อืม
ก็คือ รีบออกไปเลยเพราะว่า
หยิบแล้วก็ออกไปเลย
ที่รีบออกเพราะว่าแฟนสวดมนต์อยู่แล้วกำลังลงมาแล้วได้ยินเสียงปิดประตูก็เลยรีบออกไป
อืม อืมอ๋อแฟนสวดมนต์อยู่ข้างบนไหว้พระอยู่ข้างบนเราหลับอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้เวลาแป๊บเดียวนะ
ใช่ค่ะ ไม่ถึงห้านาทีประมาณสี่นาทีครึ่ง
อืม
ดีไม่มาทำร้ายเพราะว่านอนอยู่ด้วย ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมเพิ่งซื้อมาด้วย
ใช่ค่ะ
รวมๆแล้วสองอย่างรวมทั้งหมด
สองอย่างประมาณสามหมื่นค่ะ เพราะอันนี้มันหมื่นกว่าบาท ไปโรงเรียนพอดี
ออกไปโรงเรียนเหรอลูก
โชคดีเพราะว่า ถ้าไม่ถ้าลูกไม่ไปโรงเรียนหนูก็จะเปิดช้าหน่อย
อืม
เปิดเก้าโมงบ้าน พอเปิดเสร็จปุ๊บก็ออกกันเลย
อืม
เพราะบ้านจะไม่ค่อยอยู่นอนอย่างเดียวแล้วก็ไป
อืม เข้ามาพอเช้าแล้วเราก็ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะถึงลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปทำงาน
ใช่พี่ แล้วยิ่งทำงานอยู่ห้างมันไม่ได้ไม่ได้นี่อยู่แล้ว ไม่ได้
อืม
อยู่กลางวันเลย
อืมกว่าจะกลับทีก็มืด
ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนะคะ คือว่าให้อยู่บ้านให้ปิดประตูให้มิดชิดเลย แล้วก็ปิดปิดทุกบาน เพราะว่า มันมันไม่มีความปลอดภัยทุกอย่างเลย ตอนนี้ทุกวันนี้ใช่ค่ะ
จังหวะเผลอโอกาสแล้วที่เราเผลอ
ใช่ค่ะ เข้า จะเข้ามาทาง
นี่เข้ามาในหมู่บ้านนะขับมอเตอร์ไซค์มากี่คนเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขามาคนเดียว
เข้ามาคนเดียวค่ะ ใช่ แล้วก็อันนี้คือตอนออก อันนี้คือตอนออก ออกไปอีกทางหนึ่งเข้าบ้านกล้วยค่ะ ใช่ แล้วก็อันนี้คือตอนมา ก็คือขับรถแล้วก็มาจอดเหมือนบ้านตัวเองเลย
ผมจอดหน้าบ้านเลย
ใช่ค่ะ จอดถอดหมวกกันน็อกด้วย
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้เดินเข้ามาเหมือนบ้านตัวเองเลยนะ
ใช่ค่ะ เนี่ยแล้วก็ไล่แมวไป ตอนนี้คือกำลังแบบชะเง้อมองข้างบนข้างล่าง เนี่ยค่ะ เข้าไปแล้ว เข้าไปตอนสี่สิบแปดเกือบสี่สิบเก้า
โอ้ไม่กี่นาทีเองนะ
เนี่ยแล้วก็ออกมาแล้ว เข้าไปปุ๊บก็ออกมา
ออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คือแฟนกำลังลงมาจากข้างบนนั่นเลยรีบออก
เป็นรถอะไรครับ
อ่า สกูปปี้ค่ะ สีดำล้วน เบาะสีดำไม่ติดป้ายป้ายทะเบียน
ใส่ใส่หมวกกันน็อกชุดสีดำนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมที่หายค่ะ
ใช่ค่ะโทรศัพท์กับ iPad
หายวันไหนคะ
วันที่ยี่สิบหกค่ะ
ช่วงเวลาประมาณกี่โมงคะ
อ่าประมาณแปดโมงสี่สิบค่ะ
อืมแล้วตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่า หนูอ่ะนอนหลับอยู่ตรงตรงด้านในเนี่ยค่ะ ตรงตรงพื้น
ข้างล่างเนี่ยนะชั้นล่างเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วของของเราก็วางอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะวางวางไว้กับพื้นเพราะว่าชาร์จแบตอยู่
อืมหลับอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเข้ามาแล้วเขาก็หยิบไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าประตูไม่ไม่ได้ปิดสนิทอะค่ะ ก็คือแง้มไว้ ประตูหน้าบ้านก็คือเปิดไว้ครึ่งหนึ่ง
อืมเขาเข้ามากี่คน
มาคนเดียวค่ะ
ผู้ชผู้ชายหรือว่าผู้หญิง
ใช่ค่ะ ผู้ชายค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์มาหรือว่ายังไง
ขับมอเตอร์ไซค์มาไม่ติดป้ายทะเบียน
อืมเขาได้อะไรไปบ้างคะ
อ่า ได้ iPad หนึ่งเครื่องค่ะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
อืมแล้วรวมเป็นเงินประมาณเท่าไหร่
อ่า ประมาณเบ็ดเสร็จสามหมื่นค่ะ
สามหมื่นนะอืมแล้วมือถือของยี่ห้ออะไรอ่ะ
อ่า มือถือของ Realme ค่ะ
และ iPad อ่ะ
อ่า iPad เป็น iPad หกค่ะ
อืม
ตกใจไหมที่อยู่ดีเข้ามา
ตก
บุกลุกในบ้านเลย
ตกใจพี่เพราะว่าเขามาถึงเขาก็คือขับตรงเข้าในหมู่บ้านเพื่อมาจอดที่หน้าบ้านหนูเลย
อืม
เหมือนกับว่ามีคนมาดูลาดเลาไว้แล้วอะพี่ เพราะว่าในซอยบ้านหนูอะปกติจะไม่มีไม่ไม่ค่อยมีใครอยู่
อืม อืม
เพราะว่าหนูอะจะเปิดบ้านแค่เวลาเดียวไงคะก็คือตอนอ่าไปส่งลูกเสร็จปุ๊บก็จะเปิดทำทำความสะอาดบ้านแล้วก็ถวายน้ำพระสวดมนต์แค่นั้นแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บไม่เกินสิบโมงหนูก็ออกจากบ้านหนูจะเปิดบ้านแค่เวลาเดียว
อืม อืม
แล้วก็เขาต้องรู้เวลา
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนพอหนูมาจอดรถปุ๊บอะเข้าบ้านปุ๊บหนูก็ปิดประตูเลย ปกติคือถ้าวันหยุดก็คือไม่เคยเปิดประตูบ้านอยู่แล้ว
อืม อืมคิดว่าเป็นคนแถวนี้ไหม
อ่าคิดว่าเป็นคนแถวนี้ค่ะ เพราะว่าตามกล้องไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็เห็นเขาขับเข้าไปทางพอเขาออกจากบ้านหนูเสร็จอะค่ะเขาก็ขับออกทางเข้าไปทางไทรน้อย
อืม
ทางบ้านกล้วยไทรน้อยอะค่ะ ก็ไปสิ้นสุดกล้องที่หมู่บ้านคุณาพัฒน์ตรงก่อนถึงบัวทองศรี
น่าจะคนในพื้นที่นะพี่
ใช่ค่ะ
ร้ายในที่เอาไป
อ่าคืออยากฝากบอกว่าอย่าอย่ากลับมาอีกเลยเพราะว่าเรามีเด็กเล็กแล้วก็คือของของอ่ะเราก็เสียดายแหละแต่แค่แบบว่าอ่าไม่อยากไม่อยากให้ให้ทำแบบนี้กับหลายๆบ้านแล้วก็บางทีถ้าเป็นกับคนแก่คนเฒ่าคนแก่ที่เขาอยู่บ้านตามลำพังเขาอาจจะเป็นแบบว่าช็อกหรือว่าอาจจะเข้าไปทำร้าย
อืมอืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
อืมอยู่ในห้อง
ของไอ้พวกไอ้มันมีมีเอกสารมีอะไรไหมมีอะไรที่
มีค่ะมีอ่าเกี่ยวกับการเงินทั้งหมดเลยทุกอย่างเลยค่ะ